สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนจ้ามื้อนี้มาพ้อกับสาวปูเป้พาแซ่บอีกแล้วจ้าพี่น้องจ้าห่างหายไปหลายมื้อจ้าพี่น้องสี่ห้ามื้อแล้วจ้าพี่น้องจ้าสาวปูเป้บ่ค่อยมีเวลาลงคลิปเนาะจ้าพี่น้องเฮ็ดงานคือเก่าจ้า มื้อนี้สาวปูเป้จะพามากินอีหยังแซ่บๆเลยจ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้เสนอเมนู ราดหน้ากุ้งจ้าพี่น้องจ้าราดหน้าเส้นหมี่จ้าพี่น้องแซ่บๆนำสาวปูเป้เด้อ มีเวลาก็มาพ้อกันคือเก่าจ้ะพี่น้องจ้า โดนๆลงคลิปจ้ะพี่น้อง <laughs> บ่ค่อยมีเวลาจ้ะมาแซ่บๆนำกันจ้ะพี่น้องจ้ะ อย่าเป่าอย่าฝ่าว <laughs> ปาทิ้งกันเด้อจ้าพี่น้อง <laughs> บ่ค่อยไปได้ไปเยี่ยมพี่น้องเพื่อนๆคือเก่าจ้ะพี่น้องจ้ะ เฮ็ดงานก็เมื่อยเนาะจ้ะ เป็นกำลังใจให้สาวปูเป้แหน่เด้อจ้ะพี่น้องมาแซ่บๆนำกันจ้ะเดี๋ยวสาวปูเป้ปรุงก่อนพี่น้อง บ่ทันได้ปรุงจ้ะสาวปูเป้จะใส่เห็ด เห็ดนางรมหลวงจ้ะแล้วก็คะน้าจ้ะ สองอย่าง มีกุ้งใส่กุ้งอย่างเดียวจ้ะ น้ำส้มจ้ะพี่น้อง ใส่พริกใส่พริกน้ำส้มสาวปูเป้มักกิน แซ่บๆนำกันจ้ะพี่น้องจ้ะ อันนี้พริกป่นจ้ะ ใส่พริกป่นจักหน่อยกินเผ็ดบ่ค่อยได้พี่น้องร้อนในจ้ะ ช่วงนี้งดเผ็ดก่อนพี่น้องร้อนใน จากกุ้ง กุ้งก็โตบ่ใหญ่ปานใดจ้ะพี่น้องจ้ะพอกินพอคำจ้ะ คนก่อนพี่น้อง จ้ะเส้นหมี่จ้ะพี่น้องบ่แม่นเส้นใหญ่จ้ะ เส้นหมี่จ้า โอ๊ยคนไปคนมาใบตองก็ทะลุพี่น้องเอ้ย จ้ะเห็ดนางรมหลวงจ้ะ กว่าจะได้กินถ่ายมัวแต่ถ่ายรูปพี่น้องเอ้ยเย็นหมดแล้วจ้ะ เย็นก็แซ่บคือเก่านะจ้ะเฮ็ดเองแซ่บเอง <laughs> เฮ็ดเองแซ่บเองจ้า จ้ะ อืม แซ่บพี่น้อง แซ่บพี่น้อง เห็ดจ้าพี่น้องจ้า เห็ด แซ่บ จากกุ้ง กระโดกพี่น้อง <laughs> ไส้เฮาพี่น้องเอ้ย ได้ยินเขาเฮาอยู่ข้างนอกก็เฮาตามเขา หน่อยน้ำข้างคือเราพี่น้องแสบหลาย กองอยู่ข้างหน้าพี่น้อง ซาบูเป้เอาใบตองห้องเป็นใบจ้ะพี่น้องจ้ะ มื้อนี้ผมจากกระเซาะกระเซิงจักหน่อยพี่น้อง ใส่พริกหน่อยหนึ่งกับเผ็ดพี่น้องเอ้ยปากร้อนในมันเป็นแผลนะจ๊ะพี่น้องจ้ะ อืม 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 หมดจ้ะพี่น้องมื้อนี้ แซ่บจ้ะ ติดเหล็กคือเก่าพี่น้องกินหยังก็ติดเหล็กเหล็กดัดฟันจ้ะ <laughs> ลำบากอยู่พี่น้องจ้ะ เมื่อจับพี่น้องแซ่บหลายจ้ะ คลิปนี้แค่นี้จ้ะพี่น้องจ๋าคลิปหน้าเจอกับสาวปูเป้ใหม่นะคะว่าสาวปูเป้จะพามากินอีหยังแซ่บๆอีกเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า คลิปนี้ก็บ่ค่อยได้ลงคลิปพี่น้องเอ้ย บ่มีเวลานะจ๊ะเนาะ ถ้ามีเวลาก็จะกลับมาลงคลิปให้พี่น้องเบิ่งคือเก่าจ้ะ คลิปนี้ก็บ๊ายบายจ้าขอบคุณทุกการรับชมนะจ๊ะพี่น้องบ๊ายบายจ้า